بسم الله الرحمن الرحيم เรามาเรียนภาษาอุรดูกัน عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من لقي الله لا يشرك به شيئا يصلي الخمس ويصوم رمضان غفر له <coughs> Hadrat Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu फरमाते हैं อันนี้ก็แปลมาแล้ว บทก่อนๆ फरमाते हैं ได้กล่าวว่า ใครมุอาซบินญะบัล कि मैंने कि แปลว่าคือ ฉันนั้น कि मैंने ฉันนั้น <coughs> รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ने इरशाद फरमाते हुए सुना सुना แปลว่าฉันได้ยิน ได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า <coughs> इरशाद फरमाते हैं กล่าวว่า सुना แปลว่าได้ยิน जो शख्स अल्लाह तआला से उस हाल में मिले के ผู้ใด जो शख्स แปลว่าผู้ใดไปเจออัลลอฮ์หรือว่าตายไปแล้วก็ไปเจออัลลอฮ์ उस हाल में ซึ่งในสถานการณ์ที่ไปเจออัลลอฮ์ उस हाल में สถานการณ์ मिले मिले แปลว่าเจอ मिला หรือว่า मिले के คือ वो उनके साथ เขากับอัลลอฮ์นั้น उनके साथ เขากับอัลลอฮ์นั้น किसी को शरीक न करता हो ไม่มีการรวมด้วยกับอัลลอฮ์ชาริกคือรวมหรือว่าชิริกไม่ชิริกกับสิ่งอื่นนะถ้าแปลง่ายๆ คือไม่ชิริกกับสิ่งอื่น किसी को किसी को แปลว่า กับสิ่งอื่นชาริกรวมนะकरता हो ไม่รวมกันกับอัลลอฮ์และ पांचवा ห้า वक़्त पांचवा वक़्त ห้าเวลา की नमाज पढ़ता हो และละหมาดห้าเวลาครบ और และ <coughs> और แปลว่าและ <coughs> रमज़ान के रोज़े โรเซแปลว่าถือศีลอดในเดือนรอมฎอน รักตาโฮ รักตาโฮคือถือศีลอด อุสกีมักฟิรตกรดียายกีเขาจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ อุสกีเขานั้นมักฟิรตการอภัยโทษกรดียายกี จะถูกให้การอภัยโทษจากอัลลอฮ์วัลลอฮุอาลัม เพลินๆพอประมาณ และก็เราศึกษาต่อเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์